ค่ะมาต่อกันที่จังหวัดเลยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงจากพายุหนองฟ้าในพื้นที่สองอำเภอคืออำเภอภูหลวงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยพันเอกณัฐชัยปัญญาใสผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนเคลื่อนที่เร็วพร้อมยานพาหนะเรือท้องแบนและรถประปาสนามเคลื่อนที่ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดและปกครองในพื้นที่จังหวัดเลยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงจากพายุหนองฟ้าในพื้นที่สองอำเภอคืออำเภอภูหลวงประชาชนได้รับผลกระทบหนึ่งตำบลสองหมู่บ้านสิบหกหลังคาเรือนและตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยประชาชนได้รับผลกระทบสองตำบลสิบสามหมู่บ้านสองร้อยห้าสิบสองหลังคาเรือนโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมเรือท้องแบนออกช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยการจัดเรือท้องแบนรับส่งประชาชนรวมถึงส่งอาหารและน้ำดื่มให้ผู้ประสบภัยโดยร่วมกับส่วนราชการจังหวัดและปกครองในพื้นที่ค่ะ
กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลยได้แจ้งเตือนทุกอำเภอเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์สาธารณภัยให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศสถานการณ์น้ำและข่าวสารจากทางราชการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดจนพื้นที่จุดเสี่ยงซึ่งเคยเกิดน้ำท่วมรวมถึงพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนื่องจากระบายน้ำไม่ทันพร้อมทั้งแจ้งช่องทางการขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐตลอดจนมาตรการในการดูแลประชาชนทั้งนี้จังหวัดจะให้เร่งสำรวจความเสียหายและดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยเร็วพร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลยทราบโดยเร็วค่ะ